ยาคุมฉุกเฉินกินแล้วเมนจะมาในกี่วันอันนี้จากคุณผู้หญิงถามมาค่ะคุณหมอ
แล้วแต่คนเลยค่ะ
อืม
แล้วแต่คนแต่ส่วนใหญ่ประจำเดือนควรจะมาภายใน1สัปดาห์จากนั้นนะคะ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าทานไปแล้วแล้ว1สัปดาห์ยังไม่มา อันนี้ก็ เตรียมไปตรวจ ได้ว่าตั้งครรภ์หรือเปล่า
อืม
แต่ปกติภายใน1สัปดาห์หลังจากที่ทานยาคุมกำเนิดแบบฉุกเฉินไปก็ควรจะมีประจำเดือนหรือว่ามีเลือดออกภายใน1สัปดาห์หลังจากที่ทานไปค่ะ
ค่ะ
ในกรณีที่ทานถูกต้องนะในกรณีที่ทานถูกต้อง
ยังไงอืมอืม ค่ะ
คือภายใน 24-72 ชั่วโมงจะให้ดีที่สุดก็คือภายใน
<laughs>
24 ชั่วโมงแรกนะคะ
ค่ะยังไงซะแล้วเนี่ยก็ถือซะว่ายาคุมฉุกเฉินเนี่ยเอาไว้ใช้ตอนฉุกเฉินจริงๆถ้ามีอะไรกันบ่อยๆก็เลือกคุมกำเนิดให้เป็นจริงเป็นจังจะดีกว่านะคะ
ค่ะ
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223 หรือฝากข้อความทาง Inbox Facebook รายการนี้